ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ และขอบพระคุณมากๆสำหรับท่านผู้ชมครับสำหรับเมื่อวานเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้า
ครับ
ในครัวคุณต๋อย
ยก
ยกทัพ
ครับ
ก็งานเราจะมีตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึงวันที่ 6 ธันวาคมเลยนะครับ ย้ำนะฮะเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้านะครับ
ครับ
เรารวม
รวมร้านดังร้านเด็ดของอร่อยอร่อยว่าจะเป็นคาวหวานเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมและที่สำคัญนะครับไปเดินช้อปปิ้งที่ครัวคุณต๋อย Selected ครับ
เรามีแต่ของดีๆมอบให้กับท่านที่นั่นอย่างน้อยที่สุดนะฮะความจริงใจที่ทางรายการพยายามทำ
ใช่ครับ
เราสามคนแล้วก็รายการทั้งรายการที่พยายามทำคือ ต้องการให้อร่อยฮะต้องการให้อร่อยที่สุดแล้วก็ต้องการเอาของดีๆที่สุดมามอบให้กับท่านเพราะความมุ่งหวังของเราก็คือว่า
ใช่
อาหารไทยอ่ะ นายก็เคยพูดกับผมว่าอาหารไทยนี้ไปสู่โลกได้แน่ๆเลยนะต่อยผมก็นึกในใจว่าไปได้จริงๆเพราะวิวัฒนาการอาหารเนี่ยถ้าคนรู้จักมากขึ้นมากขึ้นก็จะรู้จักความอร่อย
ความอร่อย
โดยเฉพาะถึงเครื่องปรุงของเราเครื่องเทศแล้วเมื่อก่อนฝรั่งเนี่ย กินแกงคั่วไม่เป็นนะครับ
ใช่
ครับ
กินไม่ได้นะแกงกะทิแกงคั่วฝรั่งกินไม่เป็น
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้นะฮะกินเป็นแล้วยังสามารถบอกได้ด้วยว่าอันนี้อร่อย
อร่อย
อันนี้ไม่อร่อยรู้ขนาดนั้นแล้วฉะนั้นไปที่ครัวคุณต๋อยยกทัพเถอะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 6 ที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าท่านจะได้พบกับความอร่อยที่นั่น
ครับ
ครับ
และในวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกท่านผู้ชมครับเวลาที่เราคิดอะไรขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเราต้องคิดจากอะไรครับการกระทำและการสังเกต
ครับ
การกระทำและการสังเกตจะบอกเราว่าอันนี้เกิดผลอะไร เมื่อมีเหตุอะไรเข้าไปผลแบบนี้ถึงจะออกมาวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของวิธีต้มไส้กรอกให้มันอร่อยขึ้น
ครับ
เอาเหตุอะไรนะใส่เข้าไป
ฮะ
ให้มันเกิดผลที่ต้มไส้กรอกแล้วมันอร่อยขึ้น
อ่า
วิธีทำให้อร่อยขึ้นนะครับวันนี้เราจะบอกเล่าด้วยการ poaching นะครับคือเป็นการทำให้อาหารเนี่ยค่อยๆสุกครับ
เขาเรียกวิธีการนี้ว่า poaching
poaching ครับเรามักจะได้ยินอยู่ในแบบ poaching egg คือไข่ในน้ำอะไรเงี้ยนะครับก็คือจะทำให้อาหารเนี่ยค่อยๆสุกในน้ำวิธีนี้นะครับจะช่วยรักษาความชุ่มชื้นของเนื้อไส้กรอกได้อย่างดีเลยครับโดยที่หนังด้านนอกของไส้กรอกเนี่ยนะครับยังคงกรอบแล้วก็แน่นอยู่และไม่ทำให้ไส้กรอกเนี่ยสุกจนเกินไปครับคุณผู้ชมยังทำให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ ผมขอแทรกเข้าไปนิดเดียวครับอยากแทรกว่าเคยไปทานบุฟเฟ่ต์ตอนเช้าๆโรงแรม
ครับ
ใช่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 
ดีๆ
ครับ
โรงแรมดีๆโรงแรมหรูๆเรากินทีไรไส้กรอกเขามันกรอบกรอบกรอบ
มันจะกัดและกรอบ
ใช่เขา poaching มันครับ
ใช่ครับวิธีทำอย่างนี้นะครับทำ poaching นะครับคือ ใส่น้ำลงในกระทะแบนหรือว่าหม้อก้นลึกนะครับกะให้ปริมาณน้ำเนี่ยท่วมกับไส้กรอกพอดีนะครับ จังหวะนี้คุณผู้ชมสามารถเติมพวกน้ำสต๊อกหรือน้ำผักลงไปผสมก็ได้นะครับเพื่อ
รสชาติจะได้ดีขึ้น
ให้มันรสชาติเป็นแปลกใหม่มากกว่ากินไส้กรอกต้มน้ำเปล่าเป็นปกตินะครับพอน้ำเริ่มร้อนนะครับอุณหภูมิประมาณ 82 องศาเซลเซียสมันยังไม่ถึงกับเดือดนะครับเราใช้กระเทียมนะครับใส่กระเทียมลงไป
กระเทียมทุบครับ
ใช่ครับแล้วก็ใส่พริกไทยเล็กน้อยครับใส่เข้าไปเลยครับจากนั้นปุ๊บคีบไส้กรอกลงไปต้มครับ
นี่ฮะ
นี่คุณโก้ใส่อยู่ใส่พริกไทยไปแล้ว
เมื่อกี้ใส่น้ำสต๊อกไปก่อนแล้วตอนนี้ก็ตามด้วยกระเทียมทุบเสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกไทย
ใช่ครับ ใช่ครับ พริกไทยนะครับแล้วก็พอเรียบร้อยปุ๊บอุณหภูมิน้ำอยู่ที่
ครับผม
82 ก็คีบไส้กรอกลงไปเลยครับ ลงไปเลยครับพอเอาไส้กรอกใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับลดอุณหภูมิลงให้เหลือประมาณ 77 องศาจากนั้นปิดฝาและต้มต่อไปอีกประมาณ 10-15 นาที
เวลาพูดอาจจะฟังดูยากไอ้คำว่าลดให้เหลือ77องศาเดี๋ยวจะเอาอะไรมานั่งวัดก็คือลดไฟนั่นเองลดไฟให้อ่อนที่สุด
ลดไฟลง
ไม่ให้แบบไม่
ใช่ครับ
ใช่
น้ำร้อนแต่ไม่ใช่ว่าเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่เอา
ใช่ใช่ให้มันลดลงมาให้อ่อนที่สุดนะครับเมื่อต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ไส้กรอกที่หนังมันยัง
ใช่ครับ ยังคงกรอบอร่อยกัดและกรอบกรอบและเนื้อสัมผัสด้านในยังแน่นนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำไม่แข็งกระด้างไม่แห้งเกินไปด้วยเราเรียกกันว่ากลมกล่อมขึ้นครับ
เนี่ย
รสชาติมันจะกลมกล่อมนี่เวลาทำมาเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ วิธีนี้นะครับคุณจะได้ไส้กรอกที่แบบคุณจะเอาไปกินเล่นๆก็ได้หรือคุณจะเอาไปปรุงเป็นเมนูอื่นๆอีกก็ได้นะครับวิธีนี้นี่ได้ละ
แล้วท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่จะมีคนลองทานให้ดู
ผมกินอันนี้ผม
นะครับ อ๋อคุณทานเหรอ
กินได้เลยกินได้เลยกินได้
กินขอกิน
อ๋อคุณทานเหรอเอาอันไหนคุณจะเอาเล็กหรือใหญ่อะ
ขออนุญาต โอ้ยผมเกรงใจว่าอันใหญ่ดีกว่าครับ
นั่นไงผมนึกแล้วคุณจะต้องเกรงใจแน่นอน นี่อ้าว
ขอบคุณครับขอบคุณครับลองทำดูนะคุณผู้ชมครับนี่คือการทำโพชชิ่งนะครับ
นี่ครับ ไหนคุณลองทานจริงๆเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมรู้ว่ามันเวลาทำ
นี่
poaching แล้วมันจะเป็นไงนี่คือความสำคัญนะเวลาที่ผมบอกแล้วไปโรงแรมเชิญครับ
นี่ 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 กรอบ
จริงป่ะจริงป่ะ
จริง
อย่าโกหกออกอากาศไม่เห็นไหมเพราะฉะนั้นทำ poaching ได้ผลจริงๆนะท่านผู้ชมวิธีการทำย้ำอีกครั้งมันไม่ยากอะไรนะน้ำ82 องศาแล้วก็เติมน้ำสต๊อกลงไปถ้ามีแล้วก็เติมกระเทียมทุบลงไปแล้วก็ใส่พริกไทยลงไป
ครับ
แล้วก็ลดความร้อนลงให้หมดเลยนะฮะแล้วก็ใส่ไว้ประมาณสัก
ลดอุณหภูมิ 10-15 นาทีแค่นั้นเอง
ออกมากินยังจุยซี่อยู่เลย
อร่อยเนี่ยมันจะชุ่มฉ่ำเนื้อมันจะเต็มๆแบบนี้
ใช่ไม่ใช่อ่ะ
กรอบเลยอ่ะกรุบกรุบ
นั่นไงเห็นไหมครับ
ดี
กรุบเลย
เพราะในมันกรอบเพราะมีสารอะไรอยู่ข้างในครับ
สักคลีหน่อย
ไม่ได้แล้ว
ท่านผู้ชมก็อย่าพลาดนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 6 ธันวาคมที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้า
ฮะ
เราเจอกันที่นั่นนะฮะครัวคุณต๋อยยกทัพร้านนี่เต็มฮะแล้วก็เมนูเกือบ300 กว่าเมนู
เกือบ400ได้นะ
ใช่เกือบ 400เรื่องมีครัวคุณต๋อย selected อีกเป็น100 เมนูไปที่นั่นเถอะครับความสุขรออยู่ที่นั่นเราตั้งใจกันจริงๆครับพักสักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนอะไรนะฮะ
ครับ ครับ ฮะ
อ๋อสารชื่ออะไรนะครับ
คารินอยครับ
โอ้ คนละชื่อแล้วนะคนละชื่อเมื่อกี้สกาเมื่อกี้
คุณโก้อะไม่ค่อยรู้เรื่องจริงๆสารตัวนี้มันชื่อเฟสเตล
พอเลยครับพอแล้วน่าเกลียดพอกันเลยฮะพักสักครู่เดียวครับ ข้าวเหนียวปิ้งน้ำดอกอัญชันไส้เผือกครับ ข้าวเหนียวปิ้งของเขาแตกต่างเหลือเกิน
มันนวลมันเนียนมันนุ่ม
สามคำเลย หวานมันหอม
ถ้าไม่กิน
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ยินดีด้วย
ขอบคุณครับ
ครัวคุณต๋อย